ในวันที่ไม่รู้ว่า passion เราอยู่ตรงไหน ลองมาค้นหามันด้วย Ikigai กันนะคะ Ikigai เป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ซึ่งพวกเราอาจจะได้ยินมาพักหนึ่งแล้ว วันนี้จะพามารู้จักกับวงล้อ 4 วงใน Ikigai ค่ะ วงแรกค่ะ คือสิ่งที่ฉันรัก สิ่งที่ฉันรักคือ what I love อันนี้ชวนทุกคนนึกไปด้วยกันว่าเราทำอะไรนะ ที่ยิ่งทำแล้วเรายิ่งมีพลังทำแล้วเรายิ่งมีแรงเรารู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ดีจังเลย ลองนึกไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนวงกลมที่ 2 ก็คือ what I'm good at หรือสิ่งที่ฉันถนัดหรือสิ่งที่ฉันทำได้ดี ซึ่งมันไม่เหมือนกับสิ่งที่รักเนาะสิ่งที่รักเราอาจจะทำแล้วมีความสุขแต่สิ่งที่เราถนัดแล้วทำได้ดี ถ้านึกไม่ออกจริงๆ ลองดูว่าเวลาผู้คนเข้ามาหาเราอะค่ะเขาเข้ามาหาเราด้วยเรื่องอะไรบ้าง เขามักจะถามเราเรื่องอะไรบ่อยๆ เขามักจะขอความช่วยเหลือด้านไหนจากเรา นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราทำได้ดี และวงกลมที่ 3 what the world needs โลกต้องการสิ่งนั้นจากเราไหมคะ เพราะว่าถ้าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นประโยชน์ต่อเราแล้ว มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย แสดงว่านั่นคือวงกลมที่ 3 ของ Ikigai และสุดท้ายเลยค่ะ แม้ว่าเราจะมีฐานะการเงินอะไรดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันตอบโจทย์วงกลมที่ 4 แสดงว่าเรากำลังมี Ikigai ที่สมบูรณ์นั่นก็คือ what we are paid for หรือว่าเราสามารถทำรายได้จากสิ่งที่วงกลมทั้ง 3 นั้นมีอยู่หรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ครบวงกลมทั้ง 4 นี้แล้ว เราก็จะเจอ passion ของเรา ในขณะที่เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองและคนรอบข้างไปด้วย ถ้าหา Ikigai ของตัวเองเจอแล้วไม่ว่าจะอยู่ในวงกลมไหน แชร์กันเข้ามาหน่อยนะคะ และนี่คือ Daily Happiness with YO สุขทุกวันมันมีอยู่จริงค่ะ